สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะมาโชว์การเพาะถั่วงอกให้เพื่อนๆได้ชมกันนะจ๊ะ เพาะถั่วงอกในช่วงหน้าหนาวจ้ะ เพื่อนๆทางยุโรปหรือทางอังกฤษก็อยากกิน ถั่วงอกในช่วงหน้าหนาว ก็หลายคนก็บอกว่าเพาะในช่วงหน้าหนาวเขาจะ ไม่ขึ้นนะจ๊ะ แล้วเขาก็เป็นเชื้อรา แต่นี่ส้มทำ แบบว่าทำด้วยประสบการณ์นะจ๊ะ ก็ เลยจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกัน3 วันได้กินเลยนะจ๊ะ3 วันได้ผลมากเลยจ้ะ ก่อนอื่นก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ เรามาจัดการเรื่องเพาะถั่วงอกกันเลยจ้ะ เรามีในหม้อซึ้งนะจ๊ะ หม้อซึ้งส้มก็มีอันใหญ่กับอันเล็ก เดี๋ยวส้มจะเอาอันใหญ่จ้ะ ก็ แล้วแต่เราจะสะดวกนะจ๊ะ ส้มก็จะเอาหม้อใหญ่นะจ๊ะ จะเอาหม้อใหญ่วันนี้ หม้อซึ้งใหญ่ ก็ถั่วงอกส้มก็ซื้อมาจากร้านคนจีนนะจ๊ะ ร้านคนจีนเขาขาย เนี่ยจ้ะ ก็ถุงขนาดนี้ก็ไม่แพงอะจ้ะ ประมาณ 90 บาทจ้ะ เงินไทย ก็ซื้อมาหมด2ถุงละ ส้มเคยซื้อที่ร้านแขกแต่เม็ดเขาจะเล็กไปหน่อยจ้ะ แต่อันนี้ก็โอเคเลย ส้มก็จะใส่ในนี้ละจ้ะ ก็ หม้อซึ้งใหญ่ๆนี้ก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 60 กรัมจ้ะ 60 กรัมของเมล็ด ถั่วจ้ะ ส้มก็ใช้ตวงเอาจ้ะ ตวงเอาในถ้วยเล็กอันนี้ พอตวงเสร็จส้มก็เอาไปชั่งดู โอ๊ย ร่วงหมดแล้วจ้ะ ก็เอาไปชั่งดูนะจ๊ะเพื่อนๆก็ได้ 60 กรัมนะจ๊ะ ก็เลย บอกให้เพื่อนๆได้ชม ก็เท แกะไม่ออกจ้ะเพื่อนๆ ถุงใหม่ นี่จ้ะ ก็ตวงเอา ส้มตวงเอานะจ๊ะ ก็จะขนาดนี้ละจ้ะ ก็ประมาณ 60 กรัมจ้ะ ก็ นำเอามาใส่ ตะแกรงเลยนะจ๊ะ กระชอนนะจ๊ะ ใส่ลงไป ก็ หาดูเม็ดที่แตกๆ แล้วก็เศษดิน นะจ๊ะ มันก็ไม่มี ยี่ห้อนี้ก็สะอาดมากๆเลยจ้ะ ส้มก็ใช้น้ำเลยจ้ะเพื่อนๆ น้ำล้างเลย น้ำไหลแบบนี้จะล้างออกไป นี่จ้ะ ก็ ล้างดีแล้ว ส้มก็จะเอาใส่นี้แช่น้ำจ้ะ ก็น้ำธรรมดานะจ๊ะน้ำสะอาดของเรานี่แหละจ้ะ น้ำจากก๊อกนะจ๊ะน้ำก๊อกนะจ๊ะก็จะแช่ไว้ แบบนี้12 ชั่วโมงจ้ะเพื่อนๆ12 ชั่วโมง เอาไปแช่ไว้ในห้องอุ่นจ้ะ เดี๋ยวไปชมห้องอุ่นกันเลยจ้า ส่วนห้องที่ส้มว่าอุ่นนั้นส้มก็จะมา สาธิตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะจ๊ะมาอธิบายให้ชมจ้ะ เป็นห้องที่ ถังนะจ๊ะถังน้ำร้อนนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะเป็นถังแบบนี้ ก็เครื่องอยู่ข้างล่างเขาก็ทำน้ำร้อนเอาขึ้นมาไปไว้ในนี้นะจ๊ะแล้วก็จะทำ ส่งไป ในท่อแบบนี้ละจ้ะเพื่อทำความอุ่น ในบ้านนะจ๊ะส่งไปทางฮีตเตอร์นะจ๊ะ ในบ้านของส้มนะจ๊ะ ส้ม คิดว่าในยุโรป คงจะมีแทบทุกบ้านเลยจ้ะที่มีน้ำร้อนแบบนี้ เพื่อทำความอุ่นในบ้านนะจ๊ะ อันนี้ ตัวของเขานะจ๊ะ แล้วนี่ข้างบนก็เป็นแบบนี้ละจ้ะก็อุ่นมาก นี่ละจ้ะส้มก็เก็บ พวก ผ้าขนหนู แล้วก็ผ้าปูที่นอนเก็บไว้ในนี้นะจ๊ะ แล้วนี่ส้มก็ทำไว้แล้ว12 ชั่วโมงจ้ะเพื่อนๆเมื่อคืนนี้ทำ แล้วอุณหภูมิอยู่ที่32 องศานะจ๊ะเนี่ยจ้ะ This one or that one ร้อน
Top one, 32 and a half.
ข้างบนเนี่ยจ้ะ32 องศา นี่แหละจ้ะก็โอเคอยู่ อันนี้ส้มเอาไว้ แช่ไว้12 ชั่วโมงแล้วนะจ๊ะ อันนี้เพิ่งแช่จ้ะก็เอาใส่ไว้ในนี้เลย เดี๋ยวจะไปเพาะให้ ในหม้อให้เพื่อนๆได้ชมกันจ้ะ แต่ก่อนจะไปเพาะส้มก็ใช้นี่นะจ๊ะผ้าขนหนูนี่จ้ะก็ไปซื้อมาจากร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะจ๊ะเขาขาย ก็ไม่แพงนะจ๊ะถุง ผืนหนึ่งไม่ถึง100 บาทจ้ะ ส้มซื้อมา ทำถั่วงอกได้8 เดือนแล้วล่ะจ้ะก็ยังไม่ขาดก็ยังใช้ได้อยู่ ส้มก็จะใช้น้ำร้อนนะจ๊ะเพื่อนๆ ใช้น้ำร้อนแช่เขาก่อนจ้ะแช่เขาก่อนจะไปเพาะ อุ้ยขอโทษจ้ะเสียง น้ำร้อนก็เปิดจากก๊อกเลยจ้ะก็น้ำร้อนก็ประมาณ 75 หรือ 80 องศานะจ๊ะเพื่อจะได้ฆ่าเชื้อนะจ๊ะ เพื่อจะได้ฆ่าเชื้อของเขา ตอนที่ซื้อมาส้มไม่ได้ซักแฟบนะจ๊ะไม่ได้ซักแฟบซักอะไรก็ซักน้ำธรรมดานี่แหละจ้ะก็ส่วนมากก็ใช้น้ำร้อนฆ่าเชื้อนะจ๊ะ นี่จ้ะก็ใช้ถุงมือนะจ๊ะเพื่อนๆจะได้ไม่ร้อน ก็ อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 75 ถึง 80 องศาแล้วจ้ะส้มก็จะแช่ไว้ แช่ไว้สัก5 นาทีจ้ะ5 นาทีเพื่อเชื้อราเขาจะได้ตายนะจ๊ะเพื่อนๆเพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารอะไรเนี่ยจ้ะก็ให้ท่วมแบบนี้ ก็แช่ทิ้งไว้5 นาทีนะจ๊ะ5 นาทีจ้ะ หลังจากที่เราแช่ผ้าขนหนูแล้วนะจ๊ะ เราก็มาทำ ตัวนี้เลยจ้ะตัวที่เราแช่ถั่วงอกเอาไว้ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะจ๊ะน้ำเขาก็จะออกมาแบบนั้นนะจ๊ะเพื่อนๆโอ๊ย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 ร่วง แล้วก็จะใช้น้ำนะจ๊ะใช้น้ำเย็นเรานี่จ้ะ ล้าง ล้างเลยจ้ะ ถั่วงอกส้มก็ เก็บขึ้นเลยจ้ะเพื่อนๆ ซิงของเราก็สะอาดอยู่แล้วนะจ๊ะ ก็ล้างเบาๆนะจ๊ะเพื่อนๆอย่าทำแรงเผื่อเขาจะมีรากขึ้นมาแล้วเขาจะหักได้นะจ๊ะ ก็ขนาดนี้ เราก็มาดูอีกครั้งหนึ่งว่ามีเศษไหมมีเศษดินเศษหินเศษอะไรไหมก็ดูอีกครั้งหนึ่งจ้ะ เพื่อความแน่ใจก็เทลงไปนะจ๊ะ ก็มองมองอยู่ก็ไม่มี นี่จ้ะเขาก็จะเป็นแบบนี้ 12 ชั่วโมงนะจ๊ะ หลังจากที่แช่ ในห้องอุ่นนะจ๊ะ ก็โอเคละ ใส่ไปนะจ๊ะก็ ล้างอีกครั้งหนึ่ง นี่จ้ะ ในช่วงนี้ก็ รอให้เขา รอ ผ้าขนหนูนะจ๊ะ5 นาที เดี๋ยวมาชมตอนต่อไปกันเลยจ้า5 นาทีก็ผ่านไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ส้มก็จะ เอาผ้าขนหนูขึ้นเลยจ้ะ ระวังร้อนนะจ๊ะก็ บิดพอหมาดๆนะจ๊ะ ก็ขนาดนี้ ก็นำมา ปูตรงนี้เลยจ้ะ ตรงซึ้งที่เราจะเพาะ เม็ดถั่วงอกนะจ๊ะ ก็จับดูอุณหภูมิดูอย่าให้ร้อนมากจ้ะถ้าร้อนมาก ก็ให้รอนิดนึงจะไม่ใส่เม็ดไปเลยไม่ใส่เม็ดถั่วไปนะจ๊ะเดี๋ยวเขาจะเน่าได้นะจ๊ะ ก็ขนาดนี้ก็โอเคอยู่อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ40 องศาจ้ะ ก็ใช้ได้เลยจ้ะ ในผ้าขนหนูนี่จ้ะ ส้มก็จะใช้ถั่วเนี่ยจ้ะถั่วงอกก็โรย ลงไปเลยจ้ะ จ้ะ ขนาดนี้ จ้ะ แล้วก็จะ <coughs> เสียงไปแล้วจ้ะก็จะเกลี่ยไปเลยจ้ะเกลี่ยแบบนี้ นี่จ้ะ แค่นี้เราก็ได้ถั่วงอกแล้วจ้ะ ก็พยายามอย่าให้เขาขี่กันนะจ๊ะ พยายามให้เขา เรียบนะจ๊ะ เดี๋ยวส้มมาทำให้เขาเรียบก่อนแล้วค่อยมาชมกันอีกทีนึงจ้ะ ในที่สุดส้มก็ได้เกลี่ยถั่วเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็จะ ใช้ผ้าขนหนู ที่เหลือเนี่ยจ้ะที่อีกผืนหนึ่ง คลุมไว้เลยจ้ะ ก็อุ่น อุ่น อุ่นโอเคจ้ะไม่ถึงกับร้อน ก็ปิดเลยจ้ะ ปิดแบบนี้ ก็ เก็บไว้ในห้องอุ่น นะจ๊ะ ก็รดน้ำเช้าเย็นนะจ๊ะ เดี๋ยว เอาเข้าไว้ในตู้ก่อนจ้ะ ปิดฝาเลยจ้ะเพื่อนๆ ปิดฝาก่อน ก่อนจะเอาเข้าในตู้อุ่นของเราเนี่ยจ้ะ ก็ เอาไว้ในนี้ เดี๋ยวตอนเย็นมารดน้ำกันเลยจ้ะ แล้วก็ปิดฝาเลยจ้ะเพื่อนๆ ตอนเย็นมารดน้ำ กันเลยจ้า และครั้งแรกที่จะรดน้ำก็มาถึงแล้วนะจ้าเพื่อนๆ ก็เปิดออกมาเลยจ้า มาชมกันเลยจ้าว่าเป็นยังไง โอ้ย นี่จ้ะ ก็ เปิด แบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ ครั้งแรกนะจ๊ะเพื่อนๆที่จะรดน้ำนะจ๊ะ สุดยอด สุดยอด นี่จ้ะ น้ำก็ใช้ขวดแบบนี้จ้ะ ก็เจาะรู ข้างบนเนี่ยจ้ะ แล้วก็บีบใส่ไปอย่างนี้เลย เอาให้ทั่วนะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็ใช้ได้แล้วข้างหนึ่งจ้ะ แล้วก็ปิดไว้ ปิดไว้เหมือนเดิม แล้วก็เปิดข้างนี้ออกจ้ะ นี่จ้ะ ก็ แบบนี้เลยจ้ะ สุดยอด ปิดไว้แล้วก็ มาดูพรุ่งนี้เช้าเลยจ้ะ ปิดไว้แล้วก็เอาไว้ที่เดิม ส่วนน้ำที่รดนั้นก็ เป็นน้ำ จากก๊อกนะจ๊ะเป็นน้ำประปานะจ๊ะ ก็เอา ตักเอาใส่ไว้ในขวดสัก2 อาทิตย์นะจ๊ะ2 อาทิตย์ แล้วก็ ใช้รดนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเอาออกมาจากก๊อก โดยตรงแล้วมันจะเหม็นโคลีนนะจ๊ะเพื่อนๆส้มก็เอาใส่ไว้ในขวดใหญ่นี่นะจ๊ะ เก็บไว้2 อาทิตย์แล้วก็เอาใส่ขวดเล็ก รดน้ำนะจ๊ะนี่จ้ะ เดี๋ยวมาชม รอบที่2ตอน รดน้ำกันเลยจ้า และแล้ววันที่สอง <coughs> ครั้งที่สองก็มาแล้วนะจ๊ะ ครั้งที่สอง ที่จะรดน้ำเขานะจ๊ะ มาชมกันเลยตื่นเต้น นี่จ้ะเพื่อนๆมีอายุ1 วันนะจ๊ะเนี่ยจ้ะก็จะเป็นแบบนี้ ถั่วงอกอายุ1 วันจ้ะ ส้มก็จะ รดน้ำเขา นี่จ้ะ ก็ใส่ไฟฉาย จ้ะ โอ้ รู้สึกดีมากเลยจ้ะก็ปิดไว้ เปิดข้างนี้อีก นี่จ้ะขึ้นทุกเม็ดเลยจ้ะเพื่อนๆขึ้นทุกเม็ดเลย จ้ะปิด เอาไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวมาชมพรุ่งนี้กันเลยจ้ะพรุ่งนี้ว่าเป็นยังไง วันที่สองจะรดน้ำเขานะจ๊ะเพื่อนๆมา ดูในวันที่สองจ้ะ ก็ขึ้นดีอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่แหละจ้ะโอ้ขอโทษจ้ะ วันที่สองนะจ๊ะ2 วันเต็มพอดีเลยจ้ะ ก็รดน้ำ เหมือนเดิมจ้ะ ขึ้นทุกเม็ดเลยจ้ะเพื่อนๆกำลังสวย อุณหภูมิอยู่ในห้องก็อยู่ที่32 องศาจ้ะ31 32จ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กินแล้วจ้ะเพื่อนๆก็เอาปิดไว้ที่เดิมจ้า และแล้ว3 วันก็มาถึงแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆนี่แหละจ้ะเปิดเลย ขึ้นสวยเชียวดูสิเขาดันผ้าขนหนูขึ้นนะจ๊ะ เนี่ยจ้าเป็นอย่างนี้อุ้ย เห็นไหมจ้าเพื่อนๆเขาก็ขึ้น ตรงนี้ไม่เป็นไรจ้ะผ้าขนหนู ก็เอาออกเลยจ้ะเพื่อนๆเอาออกโชว์ให้เพื่อนๆได้ชมกันเลย3 วันนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะ3 วัน เป็นอย่างนี้ นี่จ้ะ เห็นไหมจ๊ะ3 วัน กำลังงามเลย ผ้าขนหนูนะจ๊ะแล้วไอ้ข้างล่างเขาก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่รากของเขา โอ้ทะลุผ้าขนหนู ก็ เอานี้ลงไปแล้วก็ส่วนนี้ก็2 วัน 2 วันครึ่งนะจ๊ะที่แช่เม็ดเขาไว้นะจ๊ะ ก็ใช้กระดาษเนี่ยจ้ะกระดาษใช้สำหรับ ในครัวนะจ๊ะนี่2 วันครึ่งนะจ๊ะ ใช้กระดาษนี้นะจ๊ะขอโทษจะพูดผิด เนี่ยจ้ะ2 วันครึ่ง ก็จะ ได้ขนาดนี้ เราใช้เสร็จไม่ใช้ต่อนะจ๊ะทิ้งไปเลยจ้ะเดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อรา ส้มก็จะออกให้เพื่อนๆได้ชมกันนะจ๊ะ ที่เป็นกระดาษ ก็จะนี่แหละจ้ะ2 วันครึ่งก็จะได้ขนาดนี้ ก็นี่จ้ะเทออกไปเลย แบบนี้ก็ส้มจะทานทั้งรากเลยจ้ะ อันนี้2 วันครึ่งนะจ๊ะ ที่ทำด้วยเพาะด้วยกระดาษในครัวนะจ๊ะ นี่จ้ะ ส่วนนี้ก็ ทำเก็บไว้ในตู้เย็นเมื่อ5 วันที่แล้วจ้ะ เนี่ยจ้ะยังโอเคอยู่เลยเห็นไหม5 วันจ้ะเพื่อนๆไม่ต้องแช่น้ำนะจ๊ะ อันนี้2 วันครึ่งจ้ะ5 วันแล้วในตู้เย็น ส่วนนี้ เราจะเด็ดขาก็ได้นะจ๊ะก็เด็ดขาก็เอารากเขาออกเด็ดแบบนี้ เพื่อจะได้เป็นการผ่อนคลายนะจ๊ะ เด็ดเอา หรือถ้าเรามีเวลาไม่มาก เราก็จะตัดเอาจ้ะเพื่อนๆถ้าเรามีเวลาไม่มากเราก็จะใช้นี่จากกรรไกรตัด เอาอย่างนี้ไปเลยถ้าเรามีเวลาก็เด็ดเอาจะเด็ดขา ก็อย่างที่บอกถ้าเราเด็ดเอาจะได้ผ่อนคลายนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เดี๋ยวมาชมตอนที่เสร็จแล้วเลยจ้า ส้มก็ตัดขาเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็จะเอาใส่ ส้มก็ไม่ล้างอีกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเพราะว่ามันก็สะอาดอยู่แล้ว เขาก็สะอาดอยู่แล้วนะจ๊ะน้ำเราก็สะอาดอยู่แล้ว เนี่ยจ้ะก็จะจับขึ้นแบบนี้แล้วก็ ถ้าไม่กินก็เอาเข้าตู้เย็นนะจ๊ะ จ้ะ แล้วก็ ส่วนอันนี้ส้มก็จะ เอาออกทีหลังนะจ๊ะ นี่จ้ะ ออกทีหลัง ส่วน ผ้าขนหนูนี้ เราก็ เอาออกนะจ๊ะเอาออกเอาพวกรากนี้ออกขูดออกเลยจ้ะ ขูดออกแบบนี้ แล้วก็นำไปซักในน้ำธรรมดานะจ๊ะน้ำก๊อกนี่แหละจ้ะ แล้วก็ผึ่งให้แห้งแล้วก็มาทำต่อไปเลยจ้ะ ผืนนี้ ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆนะจ๊ะ7-8 เดือนแล้วจ้ะที่ส้มใช้มา ถ้าตรงนี้ก็ ทำแบบนี้จ้ะเพื่อนๆขูดด้วยช้อนไทยเลยจ้ะขูดแบบนี้ ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดนะจ๊ะ นี่จ้ะ ขูดไปแบบนี้ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆส้มก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยู่ เมืองนอกหรือเมืองหนาวนะจ๊ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้าขอบคุณนะจ้าบ๊ายบาย love love โชคดีจ้าสวัสดีจ้า